ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพร อำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีโชคใหญ่ ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในช่วงเวลานี้นะครับ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกล่อลวง การถูกหลอกลวง การลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไป การคิด การพิจารณาไตร่ตรอง การตัดสินใจจะมีโอกาสผิดพลาด มีความลังเลไม่แน่ใจ ใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึก ใช้สัญชาตญาณ ใช้ความเชื่อมากกว่าการใช้เหตุผลในการพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริง ในการตัดสินใจซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ไม่สามารถบริหารจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่ควรจะเป็น นอกจากนี้นะครับ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย การบาดเจ็บ การเจ็บป่วย การล้มหมอนนอนเสื่อ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานก็ดี การใช้ชีวิตก็ดี โดยเฉพาะนะครับ ในส่วนกระดูกสันหลัง กล้ามเนื้อคอถึงเอว อาการปวดหลังปวดคอ โรคออฟฟิศซินโดรมดังนั้นอย่าประมาท หากมีอาการจะต้องรีบดูแลรักษาเนิ่นๆ อย่าปล่อยให้เรื้อรัง ไม่เช่นนั้นนะครับ อาจจะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตได้ ด้านการงานสำหรับคนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นโอกาสที่ดี ในการหางาน ในการสมัครงานใครที่ต้องการทำงาน อยากมีงานทำ ก็ต้องไขว่คว้าโอกาสนี้ให้ได้นะครับ จะต้องกระตือรือร้น เตรียมตัว เตรียมการ เตรียมพร้อม เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้ถูกต้องครบถ้วน อย่าผิดพลาด อย่าตกหล่นหน่วยงานไหน องค์กรไหน เปิดรับสมัครให้รีบไปสมัคร ไปสัมภาษณ์ ไปดำเนินการต่างๆให้เรียบร้อย ซึ่งการดำเนินการต่างๆนั้น สิ่งต่างๆจะดำเนินการไปตามขั้นตามตอน ที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นดังนั้นนะครับ จะต้องอดทน อดกลั้น จะต้องใจเย็นๆ รอให้เป็น เย็นให้ได้ หากมีคุณสมบัติที่เหมาะสม ย่อมมีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา ได้รับการคัดเลือกเข้าทำงาน ตามที่คาดหวัง ตามที่ต้องการนะครับที่สำคัญในส่วนของรายได้ เงินเดือน จะต้องพิจารณาให้ดี อย่าให้มากไปหรือน้อยไป เรียกให้พอดี พอเหมาะ พอควร ในช่วงต้นอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ด้วยความรู้ความสามารถก็จะทำให้ได้รับผลลัพธ์ ผลประโยชน์ ผลตอบแทนที่เหมาะสมที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน สำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำ คนที่ทำอาชีพอิสระ หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีความกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษ มีความอยาก มีความต้องการที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนางาน พัฒนาธุรกิจกิจการ ให้มีความก้าวหน้า แต่จะยังคงเป็นช่วงเวลาในการเตรียมตัว เตรียมพร้อม เตรียมการในสิ่งต่างๆ ยังไม่สามารถลงมือทำตามที่ต้องการให้สำเร็จได้ในทันทีจะต้องรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ข้อเท็จจริง ต้องวิเคราะห์ สังเคราะห์ พิจารณา ไตร่ตรองในสิ่งต่างๆ ในรายละเอียดต่างๆ อีกมากมาย ที่สำคัญนะครับ จะต้องใจกว้าง ต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็น ฟังเหตุ ฟังผล ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ ฟังคำตักเตือนของผู้อื่น จะต้องระวังการเอาตนเองเป็นใหญ่ เอาตนเองเป็นหลัก เอาแต่ใจ เอาแต่ความอยากความต้องการของตนเป็นที่ตั้งไม่เช่นนั้นนะครับ ต่อให้มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์มากเพียงใด ก็มีโอกาสผิดพลาดได้ เพราะไม่มีใครที่จะรู้ไปทุกเรื่อง เชี่ยวชาญไปทุกอย่าง หากสามารถทำได้ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ตามที่ต้องการนะครับ ด้านการเงิน สำหรับคนที่มีสภาวะ มีสถานะทางการเงินปกติทั่วไป ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดี จะมีกิน มีใช้ มีจ่าย มีเก็บ มีออม อยากกินอะไรก็จะได้กิน อยากซื้ออะไรก็จะได้ซื้อ อยากเที่ยวที่ไหนก็จะได้เที่ยวสมดังใจ สามารถใช้จ่ายเงินทองได้ตามที่ต้องการ จะมีรายได้ มีรายรับ ดอกผล ผลประโยชน์ ผลตอบแทน เข้ามาหลากหลายช่องทาง มีโอกาสประสบผลสำเร็จในการลงทุนต่างๆทำให้เงินทองในช่วงเวลานี้มีความคล่องตัว สามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะครับ จะต้องไม่ประมาท ต้องใส่ใจและให้ความสำคัญในเรื่องของกฎระเบียบกฎหมาย เรื่องของภาษีต่างๆ จะต้องทำให้ถูกต้องครบถ้วน ตรงไปตรงมา ตามกระบวนการ ตามขั้นตอน อย่าหลบ อย่าหลีก อย่าเลี่ยงอย่าคิดที่จะทำอะไรซิกแซก ทำอะไรเสี่ยงๆ เพราะว่าจะมีโอกาสสูญเสีย เสียหาย มีโอกาสได้ไม่คุ้มเสีย อย่าเสี่ยงจะดีกว่านะครับ สำหรับคนที่ต้องการกู้ยืมเงินต้องการกู้เงินกับสถาบันทางการเงินในช่วงเวลานี้จะเป็นโอกาสที่ดีเป็นวาระเวลาที่ดีที่เหมาะสมก็จะต้องรีบต้องเร่งต้องกระตือรือร้นรีบเตรียมการเตรียมพร้อมดำเนินการสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องยื่นเรื่องยื่นเอกสารต่างๆให้ถูกต้องครบถ้วนจะต้องตั้งใจใส่ใจในรายละเอียดต่างๆในทุกขั้นตอนทุกกระบวนการหากพบเจอปัญหาอุปสรรคหรือมีความล่าช้ามีความผิดปกติในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือจะได้รับการดูแลจากผู้ที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีผู้ที่มีความปรารถนาที่ดีต่อกันไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาการช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมเงินทำให้เรื่องอะไรที่ยุ่งยากก็จะง่ายขึ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะลดน้อยลงที่รุนแรงร้ายแรงก็จะเบาบางที่เล็กน้อยก็จะหายไปหมดไปด้านความรักสำหรับคนโสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักไม่มีคนพูดคนคุยในช่วงเวลานี้ถ้าต้องการครองความโสดอยากอยู่เป็นโสดยังไม่คิดที่จะมีใครก็จะสมหวังสมปรารถนาตามที่ต้องการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอยู่กับตนเองได้เป็นอย่างดีไม่เดือดร้อนจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆได้ใช้เวลาอยู่กับตนเองได้เป็นอิสระได้ใช้ชีวิตคนโสดอย่างเต็มที่แต่ถ้าหากใครต้องการมีคนพูดคนคุยต้องการมีความรักคู่รักคนรักในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับขอให้เปิดตัวเปิดใจเปิดกว้างเปิดรับมิตรภาพใหม่ๆจะต้องกล้าพูดกล้าคุยต้องกล้าลุยกล้าทำความรู้จักจะมีโอกาสเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆซึ่งจะมีแนวโน้มที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแต่ในระยะยาวก็ต้องดูกันอีกทีนะครับต้องดูกันยาวๆดูกันดีๆ สำหรับคนที่มีคนพูดคนคุยมีคนคบหาศึกษาดูใจมีคู่ครองคนรักมีสามีภรรยามีคู่สมรสแล้วในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้เดินทางได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคู่ครองคนรักไม่ว่าจะเป็นการทำงานออกงานการไปท่องเที่ยวพักผ่อนไปกินข้าวไปช้อปปิ้งซึ่งการเดินทางการทำกิจกรรมต่างๆนั้นจะส่งผลดีทำให้มีโอกาสได้ดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นเพิ่มขึ้นมีโอกาสได้เรียนรู้นิสัยใจคออุปนิสัยสันดานของกันและกันมากขึ้น หากเข้ากันได้ไปด้วยกันได้มีทัศนคติมีความชื่นชอบในเรื่องเดียวกันคล้ายกันหรือเหมือนกันก็จะยิ่งส่งผลทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความก้าวหน้ามากขึ้นลึกซึ้งขึ้นดีขึ้นแต่ถ้าหากไปด้วยกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ก็จะได้ปรับตัวพูดคุยทำความเข้าใจเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นขอให้ใช้เหตุใช้ผลคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีอย่าใช้อารมณ์โดยเด็ดขาดถ้าหากจุดหมายปลายทางคือยังต้องการที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้เอาไว้ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดหนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีลการสวดมนต์ภาวนาการนั่งสมาธิเจริญสตินอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือประจำราศีของตนโดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้างพระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตักโดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และคนราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้ององค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนราศีเมษและคนราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวาหลับพระเนตรหรือหลับตาพระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอนพระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกายส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธคนราศีมิถุนหรือเมถุนและคนราศีกันซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาทซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนราศีมีนและคนราศีธนูซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางลำพึงซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออกโดยมือขวา จะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาวางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัดกวาดลานวัดไปร่วมงานไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรมไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้าเป็นต้นให้ทำงานใช้แรงเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินให้ไปบริจาคเงินสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนบริจาคเงินให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนเป็นต้นเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันก็คือการบริจาคเงินการให้ทรัพย์สินเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อการกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงินได้ใช้เงินเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรักให้บริจาคเงินให้แก่เด็กกำพร้ารับเลี้ยงดูดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กกำพร้าทำสังฆทานโดยถวายของเป็นคู่ช่วงเข้าพรรษาก็ไปถวายหลอดไฟคู่เทียนพรรษาคู่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ปลาคู่นกคู่วัวคู่ควายคู่เป็นต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้ไปบริจาคเงินให้กับเด็กพิการผู้พิการผู้พิการซ้ำซ้อนไปบริจาคเลือดไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิตบริจาคเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปร่วมบริจาคไปไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นสุดท้ายนะครับขอให้เราทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน